สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สามศูนย์หนึ่งกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะ พี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาค่ะ ทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะอ่ะสามศูนย์หนึ่งนะคะพี่จ๋าแบ่งปันยามเย็นของเรา อี พี สามศูนย์หนึ่งค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระวัดพลับค่ะพี่จ๋าวัดพลับแตกลายงาเก่าสวยพิมพ์สมาธิค่ะพี่ พระวัดพลับหมายเลขที่หนึ่งค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยวัดพลับค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันค่ะพี่ หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่จ๋าพ่อเพชรวัดอัมพวันนะคะพี่เก่าสวยแบ่งปันพี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามนะคะพี่จ๋าเป็นพระถ้ำเสือค่ะพี่ ถ้ำเสือเนื้อเก่าสวยหน้าตามีมาชัดนะคะพี่จ๋าพระถ้ำเสือเป็นพิมพ์เล็กองค์เล็กค่ะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาทถ้ำเสือหมายเลขสามค่ะ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่จ๋าพ่อสุดเก่าสวยค่ะพี่ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหลวงพ่อสุดค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเช่นกันค่ะพี่ หมายเลขห้านะคะพี่จ๋าหลวงพ่อสุดปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสภาพใช้ค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่จ๋าปู่สุขเนื้อตะกั่วด้านหลังมียันค่ะพี่ หล่อปู่สุขเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วนี่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหลวงปู่สุขหลังยันค่ะพี่ เป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วนะคะพี่หมายเลขที่หกค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะพี่จ๋า หมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเช่นกันค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เจ็ดค่ะ ด้านหลังมีร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋ารอยจานเก่าชัดสวยเลยค่ะพี่หมายเลขเจ็ดเหรียญหล่อหลวงปู่สุขสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่แปดเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่จ๋าผงสุพรรณเนื้อสีดำองค์สีดำนะคะพี่ ผงสุพรรณหมายเลขแปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่เก้าเป็นชินราชอินโดจีนตอกโค้ดค่ะพี่ หมายเลขเก้านะคะพี่จ๋าชินราชอินโดจีนค่ะ มีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทชินราชอินโดจีนค่ะ หมายเลขสิบค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะพี่ มีร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋าปิดตานะคะพี่เป็นเหรียญพระปิดตามีรอยจานค่ะ หลวงพ่อแก้วแบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขสิบค่ะ สิบเอ็ดเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋าพระสมเด็จหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดนะคะพี่ สิบสองเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชโยค่ะ หมายเลขที่สิบสองเก่าสวยค่ะพี่หนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาค่ะหมายเลขสิบสองแบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สิบสามนะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะมีร่องรอยการแตกลายงาเต็มองค์เก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสิบสามค่ะ สิบสี่ค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลขสิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่าค่ะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ สิบหกนะคะพี่หมายเลขสิบหกเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกเก่าสวยค่ะพี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเตารีดหลวงปู่ทวดหมายเลขสิบหกค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญาเก่าๆมีมวลสารมาโชว์ค่ะพี่ นางพญาเนื้อดินเก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันสามร้อยบาทพระนางพญาหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดนะคะพี่จ๋าสิบแปดเป็น เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะพี่เหรียญหล่อหลวงปู่บุญนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงปู่บุญมาพร้อมเลี่ยมเนื้อทองผสมค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่บุญหมายเลขสิบแปดค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าองค์นี้พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ หมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดเขาอ้อค่ะ เหรียญหลวงพ่อปานวัดเขาอ้อปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ จังหวัดพัทลุงนะคะพี่จ๋า ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าพ่อปานวัดเขาอ้อสามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะ ยี่สิบเป็นขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ พระขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะพี่จ๋าปู่เผือกเก่าสวยหมายเลขยี่สิบค่ะ ขุดสะปู่เผือกสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบเก่าสวยค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่เก่าสวยหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินนะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเก่าสวยหมายเลขยี่สิบสองค่ะ เก่าสวยค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสามเป็นรูปหล่อพ่อเงินพร้อมการเลี่ยมค่ะ มาในเลี่ยมเนื้อเก่าสวยค่ะพี่ พร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหมายเลขยี่สิบสามค่ะเป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่นะคะพี่จ๋า เป็นเอ่อพระยอดขุนพลนะคะพี่ ยอดขุนพลเมืองเหนือนะคะพี่จ๋า เป็นเนื้อดินมีแร่ดอกมะขามมาโชว์ค่ะ ยอดขุนพลเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทยอดขุนพลหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อคงพร้อมการเลี่ยมค่ะ เป็นเนื้อทองผสมค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะพี่ ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อคงค่ะพี่เป็นพ่อคงเอ่อ วัดวังสัพพรสนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหลวงพ่อคงค่ะพี่ หมายเลขยี่สิบเจ็ดเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ พ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะแจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมค่ะหมายเลขที่ยี่สิบแปดเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ซุ้มกอเก่าหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ซุ้มกอเนื้อมันเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรค่ะพี่ หลวงพ่อแพรนะคะพี่จ๋า พ่อแพรหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแพรค่ะ หมายเลขที่สามสิบเป็นพระ ศรีวลีหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเป็นพระศรีวลีค่ะ หมายเลขสามสิบนะคะพี่จ๋าติดเกษาค่ะพี่ ใต้ฐานมีร่องรอยการฝังตะกรุดนะคะพี่จ๋าฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าศรีวลีปู่โต๊ะสามร้อยบาทค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี สามศูนย์หนึ่ง ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า